สวัสดีครับนักเรียนก็จบกันไปแล้วนะครับ กับการเรียนรู้เรื่องคำวิเศษณ์นะครับ ในท้ายชั่วโมงนะครับ ครูก็จะมาสรุปความรู้ให้นักเรียนทราบกันอีกครั้งนะครับ ว่าคำวิเศษณ์นั้นมีความหมายว่าอย่างไร มีกี่ชนิดอะไรบ้าง และหน้าที่ของคำวิเศษณ์นั้น จะมีหน้าที่อย่างไรบ้าง เชิญรับฟังกันเลยครับ
ค่ะ เรามาเริ่มทบทวนความหมายของคำวิเศษณ์กันนะคะคำวิเศษณ์นะคะ คือคำที่ทำหน้าที่ขยายคำนามคำสรรพนามคำกริยา และคำวิเศษณ์ด้วยกันค่ะ เพื่อบอกลักษณะต่างๆ และเพิ่มความหมายให้ชัดเจนยิ่งขึ้นค่ะ
ต่อมานะครับเรามาทำความรู้จักกับชนิดของคำวิเศษณ์นะครับ มีด้วยกัน 4 ชนิดก็คือ 1. คำวิเศษณ์บอกลักษณะหรือลักษณะวิเศษ 2. คำวิเศษณ์บอกเวลาหรือกาลวิเศษ 3. คำวิเศษณ์บอกสถานที่หรือสถานวิเศษ 4. คำวิเศษณ์บอกจำนวนหรือประมาณวิเศษครับ
และต่อมานะครับเราก็มาอยู่กันที่หน้าที่ของคำวิเศษณ์นั่นเองครับคำวิเศษณ์นะครับทำหน้าที่ขยายคำนาม ขยายคำสรรพนาม ขยายคำกริยา และคำวิเศษณ์ด้วยกันนั่นเองครับ สุดท้ายนี้ครูอยากให้นักเรียนกลับไปดูคลิปทางช่องทาง YouTube
เพื่อทบทวนและฝึกฝน
ให้เข้าใจเรื่องคำวิเศษณ์มากยิ่งขึ้นครับ
สำหรับวันนี้พวกครูขอลาไปก่อน บ๊ายบาย